ไปแล้วนะ
ไปเลย
one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันที่ สิบหก วันครูตลาดหุ้นไม่ปิดอ่ะ
ไม่ปิด
เซ็ตบวก สิบสองจุดเก้าสอง ครับอยู่ที่ หนึ่งสามห้าสามจุดหนึ่งเจ็ด นี่ หุ้นไทยปิดพุ่งตามตลาดอาเซียนนะครับคลายกังวลเงินเฟ้อสหรัฐแบงก์ชาติอินโดเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยนะครับนี่ทำให้ตลาดอาเซียนนั่นตัว
อ่ะ
ครับ มูลค่าการซื้อขายครับตรงนี้ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ก็แนวรับที่ Infocus เขาให้ก็คือ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสามสามห้า นะครับมองว่าแบบนี้แปลว่ามองว่ายังลงไม่สุดนะ
อ่ะ
ครับต้านจะเป็น หนึ่งสามห้าสอง ครับต้านถัดไปจะเป็น หนึ่งสามหกศูนย์ มองแบบนี้ก็
โอเค
น่าจะไซด์เวย์
อืม
บทวิเคราะห์จาก Infocus ครับ
ต่างชาติขายออก เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาท รายย่อยขายออก สองจุดหนึ่ง พันล้านบาทค่ะ
แบงเกอร์พุบเลย
อืม
ตัวที่หนึ่งครับ เอส ซี จี ดี ครับ
เอส ซี จี ดี ราคา สี่บาทสิบแปด สตางค์ <coughs> บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับ แนวรับ น่าจะเป็น ห้าสิบสอง วิกโลนะ ใช่ปะ
ใช่
สามบาทเก้าสิบหกครับไม่น่าหลุดนะเพราะว่า volume ทยอยเข้าเก็บนะ
อ่ะ
อ่าแบงเกอร์ทยอยเข้าเก็บนะครับต้านก็จะไกลนิดนึงก็คือ ตอนนี้ สี่บาทสิบแปด ใช่ไหม
ใช่
อ่าต้านแรกจะเป็น สี่บาทสามสิบแปด ครับ แล้วก็มีจุดที่เป็น big sell ก็คือ สี่บาทเจ็ดสิบ
โอเค
time frame สิบห้า นาทีปิดโดดเหรอ
ใช่
ปิดโดดนะครับ เอส ซี จี ดี มี volume เข้านิดหน่อยตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม
Elliott ก็ไปสวยนะครับ
อ่ะ ก็ขยับมาอีกไหม
ได้ได้
เป็นพิมพ์ เอส ซี จี ดี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับกระเบื้องปูพื้น
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ก็คือลุ้นกลับนะ
ใช่
เพราะว่าอะไรมันตั้งข้อสังเกตได้ได้ได้ง่ายๆก็คือนี่ มีวันเข้านะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
แนวรับ สี่บาทสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดที่ สี่บาทสอง สตางค์ครับขึ้นไปปิดโดดที่ สี่บาทสิบแปด นี่ก็มีต้านอยู่ข้างบนเลย อ่าห้าบาทให้ได้ก่อนนะ
อืม ใช่
แล้วก็ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับหล่นลงมาเยอะเหมือนกัน ห้าบาทเก้าสิบ อาร์ เอส ไอ เป็นโซนล่างครับล่างล่างครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สอง volume ซื้อเข้า สี่ ล้านขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
ส่วนงบของ เอส ซี จี ดี มีกำไรค่ะ
แล้วก็มี เอ็น วี อาร์ ใน Time Frame Week สิบสอง ล้านครับ
อ่า
เพิ่งเข้านะ มองว่าเพิ่งเข้าวันนี้ด้วย
ต่อต่อไปได้เลย
ต่อไปครับ พี เอส เอช
พี เอส เอช ราคา หกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ
อันนี้ก็มี banker เข้านะวันนี้ สิบห้า มกราเจ็ด มกราแล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวาครับ แนวรับจะเป็นหกบาทสี่สิบห้าครับ
เป็น ห้าสิบสอง วีคโลด้วย
จุดต่ำสุดวันนี้ลุ้นกลับตัวที่สอง
อ่ะ
นะครับลุ้นกลับตัวที่สอง ต้านต้านแรกจะเป็นหกบาทแปดสิบห้าครับต้านถัดไปก็ไปลุ้นแปดเจ็ดบาทครับ
เจ็ดเจ็ดบาท
time frame สิบห้านาทีมี volume ทยอยเก็บนะ
ปิด
ปิดโดดด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่า volume ทยอยเก็บนะครับ
ค่ะ
ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ มี banker เข้าอีกทีสิบห้ามกราคมก็คือวันนี้แหละ
อ่ะ พี เอส เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทเก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
เขาเป็นหุ้นเกี่ยวกับ holding นะ
ใช่
เปิดที่หกบาทหกสิบขึ้นไปสูงสุดที่หกบาทเจ็ดสิบห้าครับปิดโดดไปลุ้นกับ นี่เจ็ดบาทให้ได้ก่อนนะแล้วก็ค่อย
อืม
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับแปดบาทสี่สิบสตางค์ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบหกจุดสามสองครับ volume ซื้อเข้าหนึ่งล้านขายออกเจ็ด เจ็ดแสน เอ ที ซี แปดหมื่นครับ
ส่วนงบของ พี เอส เอช มีกำไรค่ะ
เป็นหุ้นลุ้นกลับอีกตัวใช่ไหม
ใช่
ขอดู volume time frame week นิดนึง มีเข้าเก็บยี่สิบเก้าไม่ใช่มีเข้าเก็บมีเข้าเข้าเข้าหรือออกไม่มั่นใจ ยี่สิบเก้าล้านนะครับ ตัวต่อไป T-Man
ทีแมน ราคา สิบห้าบาทสิบสตางค์ บวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
T-Man นี่ลงมาโซนต่ำสุดๆก็คือ สิบสามบาทเก้าสิบครับ
อืม
แนวรับจะเป็น สิบสี่บาทสี่สิบครับ ต้านก็จะเป็นตรงนี้เลย สิบห้าบาทเจ็ดสิบครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นตรงนี้ อ้าวเท่าไหร่เนี่ย
สิบหก
สิบหกบาทสี่สิบ
โอเค
time frame สิบห้านาที มี volume สะสมเหมือนกันนะครับสำหรับ T-Man ครับ
ทีแมน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบหกบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ
เป็นหุ้น volume เบาเนาะ
อ่า
เปิดที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สิบห้าบาทยี่สิบ แล้วก็ปิดที่ สิบห้าบาทสิบ สตางค์ครับยัง ไม่มี อี เอ็ม เอ นะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบจุดหนึ่งสอง ครับ volume ซื้อเข้า เจ็ดแสน ขายออก ห้าแสน เอ ที ซี สองแสน ครับ
ส่วนงบของ ทีแมน มีกำไรค่ะ
มีข่าวด้วยนะครับสำหรับ
อ่า
T-Man ครับ ข่าวจากทันหุ้นนะครับ T-Man ผลิตยาแทนนำเข้ามาตรฐานสูงปีนี้พุ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อันนี้ข่าวจากทันหุ้นนะครับเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ
ค่ะ
สำหรับ T-Man ปิดนะ
ปิดเลย
ตัวต่อไปครับ อืมอันนั้นนะ
ใช่ อันนั้นราคาห้าสิบสองสตางค์ตรงนี้ก็ sideway ค่ะ
แนวรับจะเป็นห้าสิบครับ
เป็นห้าสิบสอง week low
สตางค์นะถ้าหลุดจบนะ
อ่ะ
สำหรับอนันต์นะครับ
ถูกต้อง
ถ้าหลุดจบเพราะว่าสะสมเพื่อลุ้นกลับ ต้านแรกจะเป็นห้าสิบสี่สตางค์ครับต้านถัดไปเป็นห้าสิบแปด สิบแปดสตางค์นะห้าเจ็ด ห้าแปดประมาณนี้นะครับ
ปลอดภัยห้าเจ็ดอ่ะ
เหรอโอเคครับ
ใช่
time frame สิบห้านาทีไม่มีอะไร
อืม
ลุ้นยืนให้ได้นี่ขนาดเซตบวกสิบสองนะ ยังกลับมาขนาดนี้ได้
<laughs> อ่า
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า volume volume ใหญ่ไม่มีนะเนี่ยถ้าดูตามนี้นะ
อืม โอเค
สำหรับ T-Man ครับเอ้ยไม่ใช่อนันต์ครับแม่
อันนั้น อันนั้นเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ระดับที่ สี่แสน บาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
มีสัญญาณเท่านั้นนะเพราะว่าเปิดปิดเท่ากันนะครับ
ใช่ อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมขึ้นไปที่ห้าสิบสามแล้วก็ลงมาปิดที่เดิม เขามี อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าที่หกสิบห้าสตางค์ครับอันนี้ไหลลงตามเซตเนาะ
อ่า
เซตลงเขาก็ลงเนาะ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า ครับล่างสุดๆ volume ซื้อเข้า สามแสน ขายออก สี่แสน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
ส่วนงบของอนันต์มีกำไรค่ะ
มีปันผลได้ไหมไม่น่ามีนะหุ้นสตางค์
ไม่มี
ตัวต่อไปครับตัวสุดท้าย Advice
Advice ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับร้านคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ทำหลายอย่าง
อ่า
แนวรับนะครับห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ครับ ถ้าหลุดคือไม่น่าสนใจนะสำหรับ Advice นะครับ
อ่าถูกต้อง ทิ้งไว้ทั้งสามแท่ง
แล้วก็ต้านจะเป็นหกบาท ใช่ไหม
ใช่
ต้านหกบาทนะครับ time frame สิบห้านาที มีแบงค์เข้าเมื่อวานนี้สิบสี่ สิบห้าตอนเก้าโมงสี่สิบห้านะครับทำให้เขาดันตัวขึ้นมา
อ่า โอเค
สำหรับ Advice นะครับแต่ถ้าดู time frame ดู time frame week
อืม
จะเห็นว่าเขาถอดไส้นะ
อ่า
ถ้าดูสายแท่งเทียนนะครับ time frame week ถอดไส้แล้วมี วอนเข้าอ่า
วนเข้าอ่า
ก็เลยดูน่าสนใจครับสำหรับ Advice ครับ
เอส ไว้ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายปลีกส่งสินค้าไอที ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
volume ค่อนข้างเบาแล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยเนาะแต่ว่ามีสัญญาณเหมือนกันเปิดที่ห้าบาทหกสิบครับดันตัวสูงสุดที่ห้าบาทแปดสิบแล้วก็ลงมาปิดที่ห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับมี
อ่า
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าซึ่งเป็นต้านอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบแปด
อ่า
ถูกต้องนะแต่ว่าจุดจุดตั้งข้อสังเกตก็คือเขาเบรก
ถูกต้อง
อี เอ็ม เอ สองร้อยเรียบร้อย
อ่า
ห้าบาทยี่สิบสามนะครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบสี่จุดสามสี่ครับ volume ซื้อเข้า สองจุดสาม ล้านขายออก สามจุดหก ล้าน เอ ที ซี สามแสน ครับ
ส่วนงบของ S ไว้มีกำไรค่ะ เราตกลงอนันต์ อันนั้นเขามีข่าวไง แต่ว่าเรายังไม่ได้พูด
เอาเหรอ อ๋อ ข่าวมันไม่น่าสนใจเพราะเลยผ่าน
อ่ะ โอเค
มันเป็นหุ้นกู้ไงอ่า
กู้อ่ะ
อันนั้นตอกย้ำความเชื่อมั่นครับคืนหุ้นกู้พร้อมดอกเบี้ยอ๋อคืนหุ้นกู้พร้อมดอกเบี้ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทลุยปิดโครงการขายปิดการขายห้าโครงการรวดนะครับอันนี้สร้างความเชื่อมั่นนะครับนี่
อ่ะโอเค อ่ะ
ข่าวจาก InfoGuest ครับเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับอนันต์
โอเค แล้วก็
แอนแอน
<laughs> มีหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ วายุหนึ่งห้าร้อยสามล้านบาท
อืมเดลต้า
มีเดลต้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านบาท
พี อาร์ เอ็มตัวนี้ก็น่าสนใจ
พีอาร์เอ็มหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาท
ที่เหลือก็มี J-Mart นะ
เจมาร์ทสามสิบสาม
อ่า ก็ที่เหลือเป็นพลังงานปะ
อืม อ่าใช่ค่ะ
กับธนาคารประมาณนี้
ธนาคารถูกต้อง
แล้วก็ตัวที่ติดสแกนเรา
อ่ะ
ทาคุนิเมื่อวานแต่ยังว่าสะสมอยู่ยังยังไม่เดินทาง
ทาคุนิเมื่อวาน อ่า โอเคค่ะ
โอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันที่สิบหกครับวันหวยออกครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ